ถ้าคุณจะต้องเลือกระหว่างรวยแต่ไม่มีความสุข กับมีความสุขแต่ไม่รวย คุณจะเลือกอะไรคะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง podcast ครูเก๋สเตชันค่ะ จากคำถามเบื้องต้น ทุกคนรู้ไหมคะว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตมันไม่ใช่แค่เรื่องรวยหรือมีความสุขแต่เพียงอย่างเดียว เรายังสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตด้านอื่นๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านความมั่นคง ด้านสุขภาพ ด้านความรัก เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเลือกหรอกค่ะ ทำไมชีวิตต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะคะ ในเมื่อคนหนึ่งคนสามารถเป็นได้ครบ หรือว่าสามารถมีได้ครบทุกด้านเลยค่ะ แต่ว่าการที่ใครสักคนหนึ่งจะนำพาตัวเองไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนั้น มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะต้องผ่านปัญหาอุปสรรค หรือต้องผ่านการฝ่าฟันอะไรสักอย่างหนึ่งถึงจะไปถึงจุดนั้นได้ เราลองมาดูดีไหมคะว่าแล้วเรามี แปด แนวทางที่จะเปลี่ยนตัวคุณเองให้กลายเป็นคนสำเร็จมีอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ต้องเอาชนะความกลัวในที่มีอยู่ในตัวเอง ใครเป็นคนขี้กลัวบ้าง แน่นอนว่าในโลกใบนี้คงไม่มีใครไม่เคยกลัวอะไรเลย ความกลัวไม่ใช่เรื่องที่เลวร้ายมากขนาดนั้นหรอกค่ะ ความกลัวช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย สิ่งอันตรายหรืออะไรมาหลายอย่างแล้ว แต่หากว่าคุณกลัวไปทุกสิ่งทุกอย่าง คุณก็จะหลีกหนีจากทุกสิ่งทุกอย่างเช่นเดียวกัน อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้เลย เพราะว่ากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวที่จะต้องไปร่วมงานกับคนนั้นคนนี้ กลัวที่จะต้องทำอะไรใหม่ๆ กลัวที่จะต้องไปพบกับผู้คนแปลกหน้า หากมัวแต่กลัวอยู่แบบนั้น โอกาสที่เราจะพัฒนาตนเองหรือไปสู่ เอ่อ คอม ออกจาก comfort zone ของตัวเองไปสู่โลกใบใหม่ หรือไปสู่สิ่งที่มันจะทำให้ชีวิตที่ดีขึ้น มันก็จะเป็นไปได้ยากนั่นเอง ข้อที่สองค่ะ จะต้องเอาชนะความคิดด้านลบของตัวเองให้ได้ก่อน บางคนเป็นคนคิดลบ หรือไม่ก็แทบจะทุกคนนั่นแหละค่ะ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความคิดลบอยู่ในตัวอยู่แล้วแหละ ความคิดมันมีทั้งด้านบวก มีทั้งด้านลบ มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย หากคุณสามารถรู้ทันความคิดด้านลบของคุณเอง คุณสามารถเปลี่ยนแปลงมันให้เป็นความคิดดีๆ ให้เป็นความคิดที่จะเกิดประโยชน์ขึ้นกับตัวคุณได้ มันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่านะคะ หากเรารู้ทันความคิดไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตาม เราจะผ่านมันไปได้แน่นอนค่ะ ข้อต่อไปข้อที่สาม หัดมองโลกให้กว้างขึ้น แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน โลกทุกวันนี้เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เราเองก็ต้องพัฒนาตัวเองเพื่อตามให้ทันโลก อย่าให้ใครมาจำกัดความคิดของเราให้อยู่ในกะลาแคบๆนะคะ เพราะว่าคงไม่มี ไม่มีอะไรก็ตามที่เราอะพยายามที่ตั้งใจที่จะ ถ้าเรามีความเชื่อมั่นที่จะทำอะไรสักอย่างอะ มันคงไม่มีทางหรอกค่ะที่มันจะเป็นไปไม่ได้ เพียงแต่ว่าคุณจะต้องแน่วแน่ในเป้าหมายในชีวิตนั้นว่าชัดเจนแล้วนะว่าฉันจะทำสิ่งนี้ ชัดเจนแล้วนะว่าฉันจะเอาเป้าหมายนี้ และก็ไปตามแนวทางที่วางไว้ที่ตัวเองตั้งเป้าหมายไว้ ต้องไม่หลงทาง รับรองว่าเป้าหมายของคุณน่ะ มันก็จะสามารถสำเร็จได้ จงเปิดโลกกว้าง แล้วก็เดินตามเส้นทางที่คุณได้วางเอาไว้ เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ในข้อที่สี่ค่ะ อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายเป้าหมายในชีวิตของคุณ ไม่ว่าใครในโลกนี้ก็ล้วนแล้วแต่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ มีคนนินทาด้วยกันทั้งนั้นค่ะ และไม่มีใครในโลกนี้ที่จะสามารถทำทุกอย่างให้ถูกใจทุกคนได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยอมรับว่าคนที่เขากว่าจะประสบความสำเร็จได้นั้นเราก็ผ่านการที่มีคนพูดทำร้ายจิตใจ ผ่านการที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ ผ่านอะไรต่อมีอะไรมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อย่าใส่ใจกับคำวิจารณ์มากจนทำให้เป้าหมายของคุณไม่ชัดเจน คุณจะต้องใส่ใจกับการพัฒนาตัวของคุณเอง และก็ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นจะดีกว่าค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น การเสียเวลาไปเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่นนั้นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเลยนะคะ เพราะคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาไม่ทำกันค่ะ เพราะมันไม่ได้ดีหรือมันไม่ได้มีประโยชน์ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับใครเลย เนื่องจากว่าคุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าคนเหล่านี้สร้างภาพอะไรมาหลอกคุณ เพียงแค่คุณน่ะเห็นเขาว่า โอ้ คนนั้นรวยจัง โอ้ คนนี้สวยจัง คนนั้นมีรถหรูๆขับ คุณก็จะคิดว่าทำยังไงฉันจะได้เป็นแบบเขา ทำไมตัวฉันมันด้อยค่า ทำไมฉันไม่มีแบบเขา การที่เอาแต่ตัวเองไปเปรียบเทียบแบบนั้น แล้วเมื่อไหร่อะคะ ตัวเราเองจะพัฒนาได้ ซึ่งไม่สมควรเลย ต่อไปค่ะ ข้อที่หก ปรับตัวและก็เปิดใจรับความคิดต่างๆนะคะ เปิดใจรับความคิดที่แตกต่าง การปรับตัวเป็นสัญ- สัญชาตญาณในการเอาตัวรอดของมนุษย์อยู่แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี หากว่าคุณปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์นั่นจะทำให้คุณอยู่รอดได้ และการปรับตัวก็ยังหมายถึงการที่คุณได้พัฒนาตนเอง นอกจากการปรับตัวแล้วการเปิดใจรับความคิดเห็นที่แตกต่างออกไป ก็ยังสามารถทำให้คุณพัฒนาตนเอง รวมถึงมองเห็นช่องทางใหม่ๆที่จะเปิดโลกของคุณอีกด้วย หากคุณใจแคบ มีคนมาแนะนำ มีคนมาบอก มีคนมาพูดเรื่องใด แล้วคุณใจแคบไม่รับฟังความเห็นที่แตกต่าง โอกาสที่เราจะเห็นความคิดเห็นต่างๆ หรือเปิดโลก มันก็จะเป็นไปได้ยากอีกนั่นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจให้กว้างด้วย ข้อที่เจ็ด จงคบกับคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นดีขึ้น การคบคนที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องคบคนรวยนะ แต่มันหมายถึงว่าเราต้องคบคนที่ทำให้ชีวิตของเรามีความสุข ทำให้เรายิ้มได้ ทำให้เราคิดแต่สิ่งดีๆ และก็พากันทำในสิ่งที่มันดีๆ ทำในสิ่งที่มันจะพัฒนาตนเอง ไม่คบกับคนที่แบบว่าฉุดรั้งเราให้ต่ำลงเรื่อยๆ ไม่คบกับคนขี้เกียจ ไม่คบกับคนที่คอยนินทา ไม่คบกับคนที่มีนิสัยไม่ดี เพราะนิสัยเหล่านั้นจะเป็นตัวฉุดรั้งความสำเร็จของคุณค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่มีความนอบน้อม คนที่มีความนอบน้อม ไม่อวดตัวเองว่าตัวเองเป็นคนรู้ทุกอย่างแล้ว เป็นคนที่อวดฉลาด จะเป็นคนที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากใครนะคะ เพราะว่าต่อให้คุณจะมีความรู้มากเพียงใด หรือเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากขนาดไหน การอ่อนน้อมถ่อมตนก็ยังเป็นสิ่งที่จะต้องพึงกระทำอยู่เสมอ มีแต่คนโง่เท่านั้นล่ะค่ะ ที่จะบอกว่าตนเองเก่ง ตนเองฉลาดกว่าผู้อื่นก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง แปด ข้อ ไม่ว่าจะเป็นข้อ หนึ่ง การเอาชนะความกลัว ข้อที่ สอง การเอาชนะความคิดด้านลบ ข้อที่ สาม การมองโลกให้กว้าง ตั้งเป้าหมายให้ชัด ข้อที่ สี่ อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายชีวิตคุณ ข้อที่ ห้า อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบ ข้อที่ หก เปิดใจรับความเห็นที่แตกต่าง ข้อที่ เจ็ด คบกับคนที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น และข้อที่ แปด ต้องเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองค่ะ ไม่ว่าแนวคิดในการพัฒนาตนเองนะคะ จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ ก็ต่อเมื่อคุณเอาไปลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพราะการกระทำแบบทำทำหยุดหยุดขาดขาดความต่อเนื่อง ก็จะไม่มีวันสำเร็จได้นะคะ คุณจะต้องเอาไปปรับใช้ให้มันเหมาะสมกับชีวิตหน้าที่การงานและการดำเนินชีวิตของคุณเองค่ะ แน่นอนค่ะว่าครูเก๋จะลงคลิปในการพัฒนาตนเองหรือข้อคิดแนวคิดดีๆแบบนี้ให้ทุกวัน ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ support กำลังใจด้วยการกดติดตามให้กัน สำหรับวันนี้คงเอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ